แล้วมันมีโจ๊กสองคน อันนี้
แฟดแฟดแฟด
อันนี้โจ๊กไก่อันนี้โจ๊กหมู
เออ ฮะ
ผมนี่ก็ตำรวจพี่
ใช่เหรอ
ทำไรอ่ะ
ถ่ายพี่ขอได้เลย
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย อย่าถ่ายอย่าถ่ายเฮ้ย
คุณมาบ้านผมทำไมเนี่ย
อย่าถ่ายอย่าถ่าย
ฮะ
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ใครอันนี้ใคร
ฮะ โจ๊กหมูเฮ้ย
อันนี้โจ๊กอะไรพี่
โจ๊กไก่ครับ
<laughs> โจ๊กไก่กับโจ๊กหมู
โจ๊กไม่บินนะเพจไม่บิน
ไม่บินไม่บินไม่บิน
ไม่บินนะโอเค
บินไปไหนก็โจ๊กหมูกับโจ๊กไก่
อ๋อโอเค
อ่า
วันนี้เรามาไลฟ์ขายของกิน
แต่เช้าเลยหกโมงครึ่ง
โอเค อ่าโอเค
โอ้มาไลฟ์
ก็เลยอันนี้ชุดนอนใช่ไหม
ชุดนอน
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนี่ยังไม่ได้รีดเลยเห็นไหม
ก็น้องปลุกมาถ่ายนะเปิดรายการก่อนกับคู่ซี
บ็อกเซอร์จีบมาเชีย
ซูโม
ซูโม่่ นี่กองทัพ VIOS
เออ
โอ้ย
ทุก gen
ทุกรุ่น
gen สอง gen สาม gen สาม minor change มีหมดอ่า
อ่าโอเค ทุกสีด้วยเนี่ย
เพียบเพียบกล้องแพนมานี้เห็นนะเห็นไหม สวยๆ งามๆ ครับพี่ตั้ม
ทุกสีเลย
อ่า
โอ้โห
รีวิวเลยไหม
อ่ะ เริ่มคันไหนก่อนดีครับพี่การ์ดครับ
คันแรก
ไป
นะเห็นนะให้เดินมาทางนี้ก็เป็นเริ่มคันแรก เพราะถ้าอยู่ตรงนี้ก็จะบอกคันแรกไม่ได้อ่า
เฮ้ยพี่การ์ดหนุมาน
นะเฮ้ย โอ้ยเย็นลื่น อ่า
อย่าเรียกกันว่าการ์ดกับตั้มนะอย่าเรียกนะเรียกโจ๊กหมูโจ๊ก
โจ๊กหมูโจ๊กไก่ฮะเนาะ
โอเคโอเคโอเค
ก็
เดินไปไหนเดินไหลไปอะไร
เออไก่ฮะ
มีกล้าม
ไก่ไก่ฮะไม่ใช่กามปูฮะ
อ๋อ หมูหมู
อ๋อหมู
เอ้ยมีกล้ามมีกล้ามนะ
ผิวไหวเหมือนสายน้ำ
อ่าตัวนี้ครับพี่ตั้มเป็น หนึ่งจุดห้า
โฉมไหนครับพี่การ์ด
นะครับ Gen สองปีสองพันสิบสามเป็น
อ๋อจะเป็นเจนเจนสองแล้วนะ
หนึ่งจุดห้า อี
อ่าโอเค
นะครับสีเทาดำเออตอนแรกเรามีขาว
ครับ
มีดำปล่อยไปหมดแล้วฮะเหลือคันเดียว
บอลเงินก็ไปแล้ว
บอกเลยว่าซูโม่รถสวยนี่ผ่อนอยู่ ห้าพัน กว่าบาท
โคตรถูกเลย
โคตรถูกเลยนะครับได้สเกิร์ตรอบคันนะครับกระจังหน้าโครเมียม
ปีสิบสาม ใช่ครับ
นะครับข้างในก็เป็นภายในดำละ
สีนี้หายากนะ
อา
มีล้อด้ว่ยอ่ะดูข้างในดูข้างในกัน
อ่านี่นี่นี่เป็นภายในดำละ
อ่า
นะครับเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับตัว E เนาะตัว E Gen สองนี่จะเป็นไมล์กลางอยู่พี่ตั้ม
โอเค
อ่าไมล์แสนต้นๆแสนกว่า
โอ้ เงินเดือนหมื่นเดียวออกได้
เหมือนเดิมนะครับนี่
ใช่ครับ
gen ใหม่ขึ้น
โอเค
นะครับ gen ใหม่ขึ้นเป็นสีขาวนะครับอันนี้ปี สองพันสิบสาม เหมือนกันแต่เป็นตัว
สิบสามครับ
model change ละเปลี่ยนโฉม
อ่าก็คือโฉมนี้เสร็จแล้วก็มาโฉมนี้เลย
โฉมนี่เลยปีเดียวกันนะครับก็ผ่อนอยู่ห้าพันกว่าบาท
อ่า โอเค ไปไปเท่ากันนั่นเองนะครับ
หกพันเนี่ยแหละ นะครับได้อีกโฉมหนึ่งมาอันนี้เป็นตัว G
สังเกตยังไงครับตัว G ไฟโปรเจคเตอร์
อ่า ไฟโปรเจคเตอร์
ใช่ครับ
จังหน้าโครเมียมนะครับข้างท้ายก็เป็นโครเมียมนี่นี่เดี๋ยวตัว
อ่า โอเค
G นี่ความต่างหูช้างเป็นไฟเลี้ยวนะครับมือจับโครเมียมอ่านี่
มือจับโครเมียม นะฮะล้อแม็ก
ใช่ ตรงนี้จะเป็นโครเมียม ตัว G สังเกตง่ายๆเลยนะครับ
อ๋อโอเค โอเค
เนาะคนเราก็จะดูแค่ตรงนี้แหละ
อ่า โอเค
อ่า
ตัว G นะ
จ้า G G อ่า
<laughs>
นี่ก็เป็นอีกคันปี สองพันสิบสาม
รุ่นเดียวกันเลย
ตัว G เหมือนกัน
อ่ะ
ตัว G บอกว่า
เห็นไหม เหมือนกันเป๊ะ
สูงสุดละ
อืม
ก็คือเป็นตัวท็อปไอ้ไอ้นี้ได้สเกิร์ตรอบคันปี สองพันสิบสาม เหมือนกัน
อ๋อ มีชุดแต่งมาด้วย
อ่า หกพัน
โอ้
ค่างวด หกพัน
โอ้โหเบาๆ
อ่า มาอีกคันนี่เป็นตัว E
โอเคครับตัวรองลงมา
นะครับสังเกตง่ายๆก็ E
อ่ะโอเค ไม่ใช่ แล้วตรงนี้อ่ะไม่ได้เป็นโครเมียมนะครับ
อ๋อไม่ใช่นะ
ตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถ
อ่าไม่มีโครเมียมเป็นสีเดียวกับรถหมด
อ่า
มือจับก็ไม่มีโครเมียม
โอเค
ตัวนี้แถมแม็กให้ จะบอกว่ารถทุกคันไม่ตั้ม ไม่ว่า G หรือ E แถมแม็กให้หมด อ่า มาอีกคัน สิบสาม อีกแล้ว สีเทาดำ
ตัวนี้เทาดำนะ
อ่า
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 ตัวนี้รุ่นอะไรครับพี่การ์ด
ตัว E
ตัว E
อ่า E เรามีสองคัน
สิบสาม
สิบสาม ใช่
โอเคก็ผ่อนห้าหกพันเท่ากัน
นะผ่อนเหมือนกัน หกพัน เท่ากัน
ใช่ไหม
อ่า แล้วก็มา Minor Change
อ๋อ ตัวสุดท้าย
อ่าตัวสุดท้ายแล้วเป็น Minor Change ยังไม่เป็น
เชสละ
Model Change เนาะ
โอเค
นะครับนี่เป็นปีสองพันสิบเจ็ด
หน้าเหมือนแคมรี่เลยอะพี่การ์ดหน้าเหมือนแคมรี่เลยตรงนี้
ฮะ หน้าผมเหรอ
อ่าหน้ารถ
เหมือนใคร อุ้ย
เอ่อ แคมรี่
อ๋อตกใจ
แคม
นึกว่าหน้าเหมือนใคร
ผมดกอ่ะ ไม่เหมือนหรอกคุณอ่ะ
อะไรนะ ไม่ไม่
ไม่เหมือนใคร
ยัง
อะไรนะ
ยังยังยังไม่ยังไม่ได้ไปตัด
อ๋อยังไม่ไปตัด
จริงๆชอบไว้ผมทรงนี้ดีที่สุดแล้วพี่เออชุดก็คล้ายก็พอละ
อ๋อ โอเค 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 อ๋อ โอเค
<laughs> เนาะผมคล้ายเดียวแป๊บเดียว
อ่าฮะ
บอกเลยแป๊บเดียว เนาะ
หมูนะ หมู หมู หมู
เออ โจ๊กหมู โจ๊กหมูเออ
อ่าหมูล้วนหรือหมูเด้ง
หมูเด้งนะ
อ๋อ หมูเด้งด้วย โห ผสม
หมูเด้ง
ตอนนี้ล้วนอยู่ ล้วนอยู่
เด้ง
คลิปออนเมื่อไหร่ ไม่รู้เด้งเด้งเปล่า
เด้งเลยเหรอ
ไม่รู้เลยอ่า
ก็คือ
เดี๋ยวเปิดฝาโปร่งให้ดู
ติดหน่อย
อ่า นี่ สองพันสิบเจ็ด เป็นเครื่องดูโอ
เป็นเครื่องใหม่แล้ว
เกียร์ เจ็ด speed
นะครับ เจ็ด speed แล้ว
นะครับของเดิมเป็นหก speed อ่ะ
ตัวเก่าหก speed นะอ่า โอเค เครื่องตัวนี้ต่างกับตัวเก่าไงครับพี่กัสครับ
แต่บอกเลยว่า ก็เป็น เจ็ด speed ฝาเทา
อือฮึ
นะครับ เครื่อง Duo วีวี
มีวี
ทีไอใช่เหมือนเดิมครับพี่
วี ไอเหมือนเดิม โอเค
ก็เพิ่ม speed ขึ้นมา แต่กำลังขับเคลื่อนพอๆกันแหละ
อืม
ถ้าใช้ในเมืองน้ำมันก็ประหยัดเหมือนกัน
โอเค speed เพิ่มขึ้นมันก็ตอนเปลี่ยนเกียร์นี่มันก็นุ่มนวลมากขึ้น่เนาะ
ใช่ ใช
โอเค
ผมบอกเลยผ่อนแพงกว่าโฉมนั้นประมาณไม่ถึงห้าร้อย
ฮะ จริงดิ
จริง เหลือคันเดียวแล้วเหมือนกัน
แอบดูราคาก่อน
หมดแล้วหมดแล้วหมดเลยนะครับ แต่ซูโม่ไม่มีหมดเลยหรอก
ผ่อนเจ็ดพันเองอ่ะ
ก็ เรียกว่าซื้อรถมาตอบโจทย์ลูกค้านะครับจัดเหลือจัดเกิน
ครับ ครับ
จัดได้ครับ VIOS เนี่ยบอกเลย
จัดเกินขอให้บอก <laughs> เราจัดให้
ใช่ นี่ยอดจัดถึง สี่แสน ขายกันอยู่ สามแสนต้น ตัวนู้นขายอยู่ สองแสน กว่า
สบาย
ใช่พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าซื้อไปจากซูโม่ได้เงินไปทำทุนอีก
นะ ใช่ ใช่
มามาฝ่ายขายเราจัดให้
ใช่ครับผม
ตอบโจทย์ให้หมด
อ่า
ใครสนใจ VIOS ไม่ว่า gen ไหนนะครับ เริ่มผ่อนที่ประมาณ ห้าพัน
ห้าพันบาทเท่านั้นนะครับ
นะครับเนาะก็ติดต่อมา
ก็วันละร้อยกว่าบาทนะ
ข้างล่างได้เนาะรอบที่แล้วเราบอกว่าใครอยากให้เรารีวิวอะไร
อ่า
คอมเมนต์มานะครับอันนี้คอมเมนต์มาให้ใส่ชุดซะงั้นนะเออ
จัดให้ ขอชุดนอนเขาบอกว่าขอชุดนอนใช่ไหม
เออขอชุดนอนหน่อย
เออ
ก็ยังไงก็ฝากด้วยกับคู่ซีซูโม่นะครับ
ครับผม ได้ครับ
สนใจรถก็ทักมาได้เหมือนเดิม อยากให้รีวิวรถอะไรก็ทักมาได้เหมือนเดิม
ครับ
อ่า แล้วฝากด้วยกับซื้อรถกับซูโม่คาร์หลังงานขายเรามีรับประกันหนึ่งปี
ครับ ครับผมหนึ่งปีเต็มอ่า
นะครับอ่าหนึ่งปีเต็มไม่ว่ารถสไลด์ นะครับ
ครับ
แบตเตอรี่เสื่อม
ครับ
นะครับ กุญแจหายน้ำมันหมดอยู่ที่ไหนเราจัดให้กล่อง
น้ำมันหมด อ่า
อี ซี ยง อี ซี ยู
ครับผม
นะครับ ช่วงลงช่วงล่างเรารับประกันหมดเลย
ทั่วประเทศยี่สิบสี่ชั่วโมงนะพี่แก๊สนะ
นะครับ ใช่ขับไปสบายใจ
อ่าโอเค โอเค
ฉิวเลย สุดท้ายฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ทุกช่องทางเลยนะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ไม่ว่าจะ YouTube TikTok นะครับ
ครับผม
เพจ Facebook ด้วยนะครับยังวันนี้ลาไปก่อนกับคู่ซี
ครับผม ครับ ครับ ซู
ซูโม
โม่
ไปกินโจ๊กต่อ
ไป เอ่อโจ๊กไก่หรือโจ๊กหมู
เจ็ดโมงยังเนี่ย จะเจ็ดโมงเช้า
หกโมงห้าสิบห้าโอเคอีกห้านาทีไป
หกโมงห้าสิบห้า พี่เอาโจ๊กอะไร
ไก่นะตกแล้วหมูเด้งนะโจ๊กไก่
โจ๊กไก่ผม
ไข่เยี่ยวม้า
โจ๊กหมู
หมูนะ
เออ เอาหมูหมูล้วนก่อน
ไม่เอาหมู
เดี๋ยว
ยัง
เด้งเหรอ
หมูเด้งเดี๋ยวรอดูคลิป
ยังไม่พร้อมเด้งเหรอ
ไปละ ไม่ไม่ถ่ายไม่ถ่าย ไม่ถ่าย
<laughs> เดี๋ยวเด้งเดี๋ยวเด้ง
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย อะไรนะ ไม่ค้นไม่ค้นไม่ถ่าย